โอเค สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่ติดตามในช่องหมอเทวดาตาบอดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 4 นะครับผมที่ได้ดูแลสุขภาพนวดบำบัดรักษาคุณพ่อสังคมจันฉายนะครับ คนป่วยจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผมวันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อว่านะฮะเปลี่ยนแปลงของคุณพ่อจะพัฒนามากน้อยแค่ไหนครับก่อนอื่นเลยอ่ะคุณพ่อสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านเร็ว
สวัสดีครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปพบเจอกันนะคุณพ่อยืนเร็วฮึบน่า
อือฮึ
พ่อเดินมาฝั่งนี้ก่อน เดินมา ฮึบ
อืมยืด ยืดโอ้ยังเร็วขึ้นโอ้
ฮึบ โอเคยืนก่อนปึ๊บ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  เดินมา เดิน ปึ๊บ เดิน ค่อยๆ4 วันนะครับท่านผู้ชมครับ4 วัน สุดยอดเลยนะแต่ว่าทำสถิติแล้วเมื่อวานนะเท่ากับชัยมงคล3 วันเดินได้ เดินออกข้างนอกเลย
อ่า
มา
โทรศัพท์ผม
ก็สองลูก
ปึ๊บ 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 ปึ๊บเดินก่อน เดินบนทางนี้ เดิน ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ
โตว่าอย่างนี้
โอเค ยืนนิ่งก่อน
มาแล้วแม่ เก้าอี้เท่านั้น
เออ
โอเค ยืนนิ่งๆก่อนโอ้สุดยอดมาก4 วันนะครับผม4 วันเดินได้แล้ว นะครับผมเดี๋ยวเริ่มแข็งแรงแล้วพรุ่งนี้น่าจะคล่องมากกว่านี้นะครับผมท่านผู้ชมครับเข้ามาชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณพ่ออะไรครับ
คุณพ่อสังคมจันทาย
สังคมจันทร์ฉายครับแล้วไปพบเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี